สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของฮานอยไปแล้ว ต่อไปก็เป็นของลาวพัฒนานะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านก็ข้ามไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิง ก็นี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิม ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธาร ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเดิม ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทาง ก็ขอแจ้งสำหรับคนที่ถามมานะครับเนาะ เหมือนเดิมว่าจะขายน้ำมันนวดสมุนไพรบนราคาอยู่ไหม ขายเหมือนเดิมนะครับ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยได้เลยนะครับเนาะ ไลน์เบอร์ที่เคยขึ้นให้นะครับเนาะ เบอร์เก่าๆขึ้นมาไอ้ที่เคยขึ้นให้ ถ้าใครบันทึกไว้ก็ไปย้อนดูก็ได้นะครับเนาะ ทักไลน์ก็ ทักเข้ามาถามได้เลย โทรก็ได้นะครับเนาะ แต่อยากให้ทักเป็นไลน์มามากกว่า เพราะบางทีโทรมาไม่สะดวกรับนะครับ ทักเป็นไลน์มาแล้วกัน หรือว่างเข้าไปอ่านเข้าไปตอบให้นะครับเนาะ สำหรับน้ำนวดสมุนไพรบุญนาคาสำหรับคนที่ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่นิ้วล็อกนะครับ ปวดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบประมาณนี้ เห็นผลแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้ำนวดสมุนไพรบุญนาคา สมุนไพรดีๆบ้านเรานะครับ ผลิตจากสมุนไพรแท้ๆบ้านเราทั้งนั้นเลย ไม่มีผลข้างเคียงนะครับเนาะไม่ร้อนจนเกินไป พอดีนะครับเนาะพอดีโดยส่วนตัวว่าพอดีนะครับ ไม่ร้อน ขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย เบอร์นะครับ ถ้าใครยังยังไม่มีเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เป็นเบอร์ไลน์นะครับเนาะบันทึกไว้ไลน์บันทึกไว้ไลน์เด้งขึ้นก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย พอใจค่อยสั่งซื้อนะครับเนาะไม่พอใจก็ข้ามไปเหมือนเดิม ย้ำเบอร์โทรนะครับเนาะ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ เบอร์โทรนะครับเนาะไลน์บันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้ บันทึกไว้ ถ้าไลน์เด้งขึ้นก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย เบอร์โทรบ่าวสารคามนะครับเนาะ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เป็นเบอร์ไลน์ประมาณนี้นะครับเนาะเอาก่อนอื่นดูผลเมื่อวานเมื่อใช่เมื่อวานครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ ผลของลาวพัฒนา เลขหกตัวนะครับ มีศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ สามนะครับ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม เลขหกตัว ล่างออกหกหนึ่งนะครับ สองตัวล่างหกหนึ่ง สองตัวบนก็สี่สาม สามตัวบนก็หนึ่งสี่สามนะครับ หกหนึ่งกับสี่สามแนวทางบ่าวสารคาม ไม่มีครับเนาะบ่าวสารคามให้เด่นสองเด่นสาม เข้าแต่ตัวเด่นนะครับเนาะเด่นตัวรองครับเนาะเข้าเลขวิ่งตัวรองเลขเด่นตัวรอง เด่นสองรองสามนะครับ แนวทางเข้าออกหกหนึ่งสี่สามนะครับ แนวทาง เสียดายนะครับเนาะไม่มีสี่สาม มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ เสียดายนะครับเนาะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ว่ากันใหม่แต่เลขเด่นก็เดินดีครับเนาะเลข วิ่งก็เดินดีเรื่อยๆถึงจับคู่ไปเข้าเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเนาะ ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับเนาะหลุดมั่งทำงานมั่งก็เข้ากันไป วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคอลาวพัฒนาใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิม ก็วันนี้เด่นแปดเด่นหกนะครับ เด่นแปดเด่นหก จับคู่นะครับ แปดหกแปดห้าแปดสี่แปดสาม เก้าหกเก้าห้า เก้าสี่เก้าสามนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับลาวพัฒนาวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันนี้วันพุธ ลาวพัฒนาเด่นแปดเด่นหก จับคู่นะครับ แปดหกแปดห้าแปดสี่แปดสาม เก้าหกเก้าห้า เก้าสี่เก้าสามนะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้นะครับให้เน้นไปที่แปดห้าแปดสี่ แล้วก็เก้าห้านะครับ แปดห้าแปดสี่ แล้วก็เก้าห้าเน้นให้สามคู่นะครับเนาะ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดนะครับ มีหกแปดสี่ หกแปดห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ หกแปดสี่หกแปดห้า แล้วก็เจ็ดเก้าห้านะครับ สามชุดนะครับเนาะ สี่ชุดเน้นให้สามชุดชุดสามตัว ชุดสองตัวก็เน้นให้สามคู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าตรงใจใครชอบก็ลงทุนได้เลยครับเนาะ วันนี้ก็ คัดมาได้แล้วครับเนาะ วันนี้เด่นแปด เด่นเก้านะครับเนาะเด่นแปดเด่นเก้า จับคู่ก็ ใครชอบก็ลุยเลยครับเนาะใครชอบลุยเลย ตัวเน้นผมเน้นให้วันนี้สามคู่ครับใครชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็จัดตัวอื่นได้เลยครับเนาะสำหรับคนงบน้อยแต่ก็อยากให้ อยากให้จัดทุกคู่ครับเนาะถ้ามีทุน ถ้ามีคู่ถ้าไม่มีทุนก็ทุนน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับวันละสามคู่จัดไปครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขาเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับเนาะ แปดห้าแปดสี่ เก้าห้านะครับ แปดห้าแปดสี่เก้าห้า จัดไปนะครับเนาะ ก็ไม่แน่นะครับ เมื่อวานตัวเด่นงวดวันจันทร์ก่อนตัวเด่นเข้าสาม แต่จับคู่ไม่มีสี่สามงวดนี้ อาจจะฟุกเข้าก็ได้ครับเนาะตัวเน้น ลุ้นอย่างเดียวนะครับห้ามเบิ้ลอย่างเดียวนะครับเนาะ ห้ามเบิ้ลอย่างเดียว พอลาวพัฒนาชอบเบิ้ลเหลือเกิน เห็นมีเบิ้ลมาหลายงวดนะครับเนาะ สองสามงวด ไม่เบิ้ล หวังว่าวันนี้ห้ามเบิ้ลครับเนาะลุ้นอย่างเดียว ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะยิ่งเบิ้ลยิ่งไปกันใหญ่ครับเนาะยิ่ง go so big เลยถ้าเบิ้ล เพราะของเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะของเรา ไม่มีเลขเบิ้ล ถ้าเลขเบิ้ลก็จบเกมนะครับเนาะจบเกมเลย อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวย ค่อยได้คืนครับเนาะวันนี้ยังแก้มือได้หรือว่าจะแก้มือหรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันเนาะสองทุ่มครึ่งรู้เรื่องครับเนาะสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ รู้เรื่องแน่นอน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ